สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทั้งหลายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Furi Part ที่สามอีกแล้วครับผมโอเควันนี้เราก็จะไม่เสียเวลามาเริ่มกันต่อเลยฮะ เรามาเล่นกันต่อเลยมาเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็ฟังบทสนทนาของ The Voice ไปอย่างเดียวฮะไม่ต้องอะไรมาก ทีนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆไม่มีอะไรฟังบทสนทนาของ The Voice ว่าเอ้ยตัวละครที่เราจะเจอเนี่ยเขาเป็นคนยังไงมีที่มายังไงบ้าง
感じるか？
สัมผัสได้หรือเปล่าเหมือนฝันเลยละ
まるで夢のようだ。そよ風、
ความสงบ
静けさ。
เงียบอย่างเงี้ยเออเย็นสงบอย่างนี้
この場所を飛び立って忘れ去ることができるような気がする。
เหมือนกับว่าพวกเรากำลังจะออกออกจากพื้นที่นี้และพื้นที่ก็อยู่ด้านหลังหมดประมาณว่าเราเดินไปคนละที่แต่รู้อะไรไว้นะ
しかしお前には分かっているはずだ。思い通りにはいかないことを、
ไม่มีอะไรที่
俺たちはここから出られない。
เหมือนจะเป็นเราติดอยู่ในที่นี่
本当の世界はここじゃなく、
และโลกแห่งความเป็นจริงนั้น
向こう側にあるんだ。
คือสักที่หนึ่ง ข้างใต้นี้
老いぼれが近づいてくるだろう。
แต่แกกำลังเข้ามา
見た目で判断する。
และมีคนจับตาดูเยอะแยะ
タイムマスターと呼ばれている。
เป็นเจ้าแห่งเวลาอย่างที่เขาว่ากันไว้
だが、もしも彼が本当にマスターで、
แต่ ถ้าเกิดเขาเป็นเจ้าแห่งเวลานั่นจริงๆ
これから起こることを予知できたなら、
เกิดเขาเห็นสิ่ง ที่กำลังจะมา
なぜ何も手を打た
ทำไมเขาไม่ทำบางสิ่งเกี่ยวกับมันเลยล่ะ
な？なぜ止められなかった？
ทำไมเขาถึงไม่หยุดเวลาตั้งแต่
少なくとも警告することはできた。
สิ่งที่มันเกิดขึ้นล่ะหรืออย่างน้อยก็เตือนฉันแต่ดูเหมือนว่าเราจะมาจบที่นี่นะ
ところがどうだ、俺たちはここに来る羽目になってしまった。
ใช่ป่ะผมก็แปลไม่แน่ใจผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นผมก็จะพยายามแปลเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะถ้าแปลผิดถูกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะก็โอเคผมจะรับฟังตลอด
あいつは気にもかけないだろう。
เขาก็พยายามทำตัวให้ดูเท่นะ
気楽なものだ。
มันง่ายสำหรับเขา
自らの意志でここに来たのだから。
เขาเลยเลือกที่จะมาอยู่ตรงตรงนี้
でも俺たちにとってはそんな単純なことじゃない。
แต่พวกเราน่ะไม่เท่เลยสำหรับเจ้าสิ่งนี้เนี่ยเราจะออกจากที่นี่
ここを脱出しようとしているのだ。
ก็ประมาณว่าประมาณว่าเออตัวละครบอสตัวใหม่เนี่ยก็จะมีความสามารถเกี่ยวกับเวลาก็คือสามารถหยุดเวลาได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
先に進まなければ、彼の道を抜ける。
เวลาเริ่มเดินแล้ว
看守がポイントだ。
ก้าวข้ามเส้นทางของเขาไว้ เพลงประกอบมันก็อินดี้จัดเลย คือเกมนี้มันเกมอินดี้ฮะมันไม่ใช่เกมแอคชั่นอย่างเดียวมันคือเกมอินดี้ระดับหนึ่งด้วย เพลงมันก็เลยจะดูอินดี้อินดี้หน่อย อืมมาแล้ว อืมยืนเฉยๆโง่ๆยินดีต้อนรับ
ようこそ客人よ。この日が来るのをずっと待っていた。
เจ้าคนแปลกหน้า ฉันน่ะรอเวลานี้มานานแล้วโอ้เป็นไงต้องดูแก่ต้องดูเท่
私私は君の脱出を予言していた。
ฉันขอให้นายออกไป
しかし、
แต่ก็ไม่ไกล
どこまで来られるかは読めなかった。
อืมก็แน่แต่ฉันก็ดีใจนะที่นายมาหาฉันน่ะ
会えて嬉しい。
ก็คือประมาณว่าอย่าให้อย่ามายุ่ง
時間とは永遠に流れゆく概念。
เวลากำลัง เวลาก็คือรูปภาพที่หมุนเวียนไปมา
君が現れ、
เมื่อนายปรากฏตัว
すべてが止まったのだ。
ทุกอย่างก็ยังคงอยู่
君が概念を止めた。
นายจะทำให้รูปภาพนั้นหยุดลง
再び時を進めるため、私はここに戻ってきた。
ถึงเวลาที่ฉันมาที่นี่เพื่อให้นาฬิกาของฉันมันหมุนอีกครั้ง อือหือ ยิงก็ไม่ค่อยได้
君を殺せないが、
ฉันฆ่านายไม่ได้
ここから今すぐ消し去ることはできる。
แต่ฉันสามารถลบแกออกไปจากที่ของฉันได้ แต่ตอนนี้
君を捕まえ送り返す。
จับแกแล้วพาแกกลับไปที่
次の機会まで。
Next Cycle ก็คือพากลับไปที่กรงขังเหมือนเดิมมาแหละ ก็เอาง่ายๆคือไอ้บอสตัวเนี้ยตั้งใจจะจับเราเนี่ยเอง คือทุกตัวจะไม่ฆ่าเรานะ แต่แค่จะมาจับอย่างเดียว เออ โอเค ลืมไปว่าเราต้องจัดการทำลาย อืม โอ้ระวังระวัง ระวังกระสุนพวกนี้ด้วยกระสุนที่พวกเราเนี่ยมันคือมันจะสะท้อนกลับไปหาตัวเราเองได้ด้วยนะฮะ มันสะท้อนกลับได้
君はコントロールできていると思い込んでいる。
มันเหมือนลูกปิงปองหรืออะไรก็ตามเนี่ย ดังนั้นเราต้องระวังให้ดีนะฮะ จะยิงอ่ะก็ค่อยคิดดีๆ
戦うことを放棄。
แนะนำให้ยิงแบบช้าไปล่วงหน้า
それが運命。
แล้วเล็งดีๆดีกว่า มันจะง่ายกว่าเยอะ แต่มันก็ต้องเล็งอีก เสียเวลานิดนึงแต่ประกันชัวร์ปลอดภัยกว่าเยอะ เน้นเสียเวลาดีกว่าเน้น
自分との戦いだ。
เน้นความแบบอันตรายเสี่ยงๆ
そうだろう。
อืม ไป นั่นไง เนี่ย เห็นไหมวันนี้เราก็จะเสี่ยงโดนอีก ระวัง อุ๊ย ต้องระวังดีๆ เอ๊ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ทำลายดีกว่า ทำลายมันก่อน ทำลาย ทำลาย ทำลายมันก่อน โอ้โอ้โอ้โห นั่นไง พลาดแล้ว พลาดแล้วนะ ทำลายพื้นที่ไปก่อน เพื่อแบบความสะดวก สะดวกก่อน โอเค ไป ค่อยๆรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอเค ถอยก่อน เฮ้ย โอ้โห นั่นไง กูโดนอีกแล้ว โดน โดนบ่อยเหลือเกิน
あれ。
กลับไป ไม่กลับ ถ้ากูกลับแล้วจะทำยังไง
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
君の未来が見える。
ฉันเห็นอนาคตของแกจริงเหรอ แต่ฉันเห็นอนาคตของแกมากกว่าวะว่าเองจะเป็นยังไงสภาพ โอเค ยิงทีเดียว ยิงให้โดน นั่นแหละ โดนทีเดียวก็ได้แล้ว มันเหลือ มันมีทั้งหมดสี่ชีวิตนะฮะ ดังนั้นเกมนี้ไม่ต้องรีบมาก
経験があれば見通しもつく。
โอเค ระวังนิดนึง เฮ้ย กันดีกว่า อันนี้ไม่ต้องหลบ เน้นกันเอา มันจะง่ายกว่าเยอะ กันยิงง่ายกว่า มันจะกันให้ตรงจังหวะก็ได้แล้ว ยิงไปเรื่อยๆฮะ นี่ไงสะท้อนไป นั่นสะท้อนไป สะท้อนไป ถอยแล้วสะท้อน เฮ้ยหลบอืม
あまり良くない。
อืมดูไม่ดีเลยนะเนี่ยเออไม่ดีโอ๊ยมันก็ไม่ดีจริงแหละโอ๊ย ไม่ดีจริงด้วย เฮ้ย
貝に入ったひびが一つ。
ไม่รู้ผมผมขี้เกียจแปลผมขอสมาธิก่อน
だが二度目。
ทีนี้เราต้องหยุดรอจังหวะมันตีครับแล้วก็กดเคาน์เตอร์
戻るんだ。
นี่ไงเรียบร้อย โอ๊ยยิงไม่ได้โอ้โหจะตีไปเราลืมไปเวลาหยุดตอนนี้เวลาหยุด
無情にも時は流れる。
อืมเวลาหยุดอยู่ทำอะไรไม่ได้ครับห้าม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 ยิงเลย
うん。
อืมมามามา อืมสู้ฮะสู้ฮะรู้ว่าแก่ก็ยังจะสู้นะ โดนเลยเคาน์เตอร์ เจอสตันโดนโดนโดนมามามาให้โอกาสตีมา
うん。
ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช้าไปก่อนล่วงหน้าครับกันไว้ก่อน
私もゆっ
นี่ไงรู้สึกว่ามันจะช้าลงนะ มา เว้ยโทษทีโทษที อืมเรียบร้อย โอเคทำลายทำลายก่อน โอเคทำลายไปเรื่อยๆ อืมนั่นแหละ
君は衝動的すぎる。私の空間では私の時間が流れる。
โอเค ระวังนิดนึง ทำลายไปก่อนทำลาย
君の脱出は失敗に終わる。
ทำลายพื้นที่ไว้ ให้มันง่ายๆหน่อย
もう一度。
โอเคระวังด้วย
無情にも時は流れる。
อืมนั่นแหละนั่นแหละระวังระวัง โอเคโดนเคาน์เตอร์ช้าไปล่วงหน้าแล้วโดนเคาน์เตอร์ โอเคทีนี้ง่ายแล้ว อะไรอะไรจะทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยหลบ โดนดิเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์สวนไปโอเคมาชาร์จไปก่อนเลย โดน โดน โดนเซสตัน เรียบร้อยโอเคเหลือเลือดเดียวแล้วทีนี้ง่ายแล้วง่ายแล้ว
息を吸って
หายใจเข้าลึกๆ
集中し
โฟกัสตั้งสมาธิตั้งสติ
終わらせてしまう。
นึกถึงนึกคิดไว้โอ้หลบอย่างเดียวหลบอย่างเดียว อันนี้หลบอย่างเดียวแล้วอย่าอย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลย พยายามหลบให้ได้หลบให้โดน โอ้โอ้ระวังระวังโหจะตายแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย โอ้โอ้ระวัง เค โอ หน่อย เฮ้ยจุ๊บเกือบไปเกือบไปโอเคเหลือแค่เหลือประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
最後の貴重な瞬間に喜びを仰げ。
ตรงนี้ระวังหน่อยแล้ว ระวังระวังระวังโอ้ ระวังระวังเฮ้ยระวังระวัง โอ้ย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 เริ่ม โอ้ยระวังเลยเดี๋ยวโอ้ยยิงยังโดนยิงเอายิงเอาเนี่ย ตรงนี้ระวังอะระวังระวัง ค่อยๆไปค่อยๆไปช้าๆช้าๆช้าๆ โอ้ยโอ้โอ้ เอ้ย จะตายเอาจะตายเอาเนี่ย เฮ้ยตายตายเลยนั่นไง
こうして周期が終わる。
เอาใหม่ เคโอไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็จะเริ่มตรงนี้ใหม่เริ่มจากจุดหนึ่งใหม่ฮะ
また会おう。
ไม่เป็นไร
始まりで。
เอาใหม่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 เริ่มได้แล้วได้ได้อยู่ได้อยู่ มันเริ่มรัวแล้วรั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 วแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกทีเดียวอีกอันเดียวอีกต้นเดียวโอเคอีกอีกตัวเดียวแล้ว ระวังระวังโอเคไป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 นั่นแหละโอเคครบแล้วทีนี้ เรามีโอกาสครั้งเดียวครับ สามสองหนึ่ง
やり直すか。
นี่โดนเคาน์เตอร์สวนจบเกมจบแล้วอืมสามสองหนึ่งเรียบร้อย นอนตายแล้ว อืมก่อบาเรียแตก ยังหรือยังไม่หยุดอ๋อยังเวลาอยู่เหรอยังไม่สิ้นฤทธิ์ยังไม่สิ้นฤทธิ์ จะเอาใช่ไหม อ๋อ เวลาหมุนเวียนกลับนี่เอง สู้เว้ยอืมสู้ใช่ไหมงั้นเฟือแทงเข้าเออทะลุหัวใจ แล้วก็ยิงจนบาเรียแตก
空を見上げるのだ、客人よ。
มองบนฟ้าสี่คนแปลกหน้า
そこに
คำตอบนั้น
答えがあるはずだ。
อยู่ตรงหน้าแล้ว เออ ตาย อืม
運命なんてない。
ไม่มีโชคชะตา
道は自分で切り開くんだ。
เรา อ๋อไม่มีชะตากรรมเราเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้เราสร้างโชคชะตาของเราเอง ประมาณว่าเอ้ย
岩の上にいたやつは物知りだったな。なぜお前がここへと送ら れ て きたのかも知っていた。
เอา Man on the Rock นั้นเขาก็รู้ทุกอย่างแล้วเขารู้เลยว่าทำไมเขาถึงส่งเรามา
空を見上げよ、
มองบนฟ้า
太陽黒点を見よとよく言っていた。
เขาก็บอกว่า
誰も耳を貸さなかったがな。
อืมมองที่พระอาทิตย์มั่งแต่ก็ไม่มีใครฟัง แปลไม่ถูกว่าเขาจะสื่ออะไรกันแน่ จากนั้นเราก็ มาติดตามกันต่อไปใน part ที่สี่นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย